ปริ้นลงบนกระดาษก่อนแล้วไปค่อยรีดลงบนความร้อน ข้อแตกต่างก็คือ sublimation จะใช้บนกระดาษบนผ้าที่เป็น กับ Direct to Garment นะครับ sublimation ก็อย่างที่รู้กันก็คือมันก็จะเป็นหมึกสำหรับปริ้นลงบนกระดาษก่อนแล้วไปค่อยรีดลงบนความร้อน ข้อแตกต่างก็คือ sublimation จะใช้บนกระดาษบนผ้าที่เป็นผ้าใยสังเคราะห์ก็คือที่เราเห็นบ่อยที่สุดก็คือพวกเสื้อกีฬาทั้งหลายเนี่ยคือผ้าใยสังเคราะห์ผ้าโพลีเอสเตอร์แต่ถ้าเป็นผ้าใยธรรมชาติเนี่ยจะทำวิธีนี้ไม่ติดใช้วิธี sublimation ไม่ได้นะครับซึ่งไอการใช้แบบใช้แบบ sublimation เนี่ยมันก็จะไปทำผลิตภัณฑ์ได้หลากหลายนะครับ อย่างเช่น ผลิตภัณฑ์ผ้านะครับ ผลิตภัณฑ์ที่ใช้ decoration ในบ้านพวกโคมไฟพวกอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ที่เป็นพวกแก้วเซรามิกอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือปัจจุบันพวกแก้วเยติก็เริ่มทำได้แล้ว แต่ก็ต้องแก้วเยติก็ต้องมีตัวเคลือบในตัวก่อน ก็คือทำมาเป็นสำหรับแก้วรีดความร้อนอ่ะ มันก็จะทำได้นะครับ หมวกเบิกอะไรเงี้ยร่มได้
ถ้าเป็นผ้าใยสังเคราะห์แล้วเราเคลือบน้ำยาแล้วรีดได้ไหม
พวกนี้รีดได้หมดอยู่แล้วครับ
ถ้าเราเคลือบน้ำยา
เคลือบน้ำยาอะไร
ก็เหมือนกับแก้วเยติอย่างเงี้ยต้องเคลือบน้ำยาก่อน
ผ้าใยสังเคราะห์ไม่ต้องเคลือบน้ำยาผ้าใยสังเคราะห์เนี่ยคือวัสดุถ้ามันเป็นพลาสติกอยู่แล้วอ่ะเป็นพวกโพลิเมอร์โพลีเอสเตอร์อะไรพวกเนี้ยมันเคลือบติดอยู่แล้วแต่ถ้าอย่างเป็นพวกแก้วพวกอะไรเงี้ยถ้าแก้วเซรามิกโอเค
รีดได้เลย
นะครับแต่ถ้าเป็นแก้วเยตินี่เนื่องจากว่าวัสดุมันจริงๆมันเป็นโลหะหรือว่าสีที่มันอยู่ข้างนอกอ่ะมัน เคลือบไม่ติดมันก็ต้องไปทำเคลือบน้ำยาก่อนแล้วก็ปัจจุบันเครื่อง F Series ก็จะมีไซส์เล็กสุดก็คือเป็น F130 ตัวนี้นะครับตอนนี้มีสินค้าแล้วนะครับก็สามารถสั่งซื้อเข้ามาได้เลยก็คือตัวหนึ่งก็ประมาณ 15,000 นะครับ
รองรับปริ้นอะไรบ้าง
อะไรนะครับ
รองรับปริ้นอะไรบ้างครับ
รองรับหน้ากว้าง A4 นะครับก็คือหลักๆลูกค้าจะไปทำพวกของ souvenir
ด้วย
แก้วกาแฟ เคสโทรศัพท์อะไรพวกนี้จริงๆก็คือมันมาแทนพวกเครื่องแปลงสมัยก่อนเนาะถ้าพวกเครื่องแปลงก็ใช้พวก
อืม
L series ไปทำแต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นเครื่องที่ผลิตมาสำหรับงาน sublimation โดยเฉพาะนะครับการเติมหมึกก็เติมด้านนี้เหมือนกันนะครับใช่ใช้หมึกซับนะครับ
เติมอย่างเดียวใช่ไหมฮะ
เติมอย่างเดียวครับ
มันก็คือต้องปริ้นลงบนกระดาษแล้วก็ไอ้นี่อีกทีใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช้เป็นหมึก sublimation
เพราะส่วนใหญ่ลูกค้าชอบใช้หมึกเติร์ด
แต่หมึกของเราก็ราคาไม่แพงนะก็แข่งขันได้นะครับ แล้วก็ถ้ามาทางด้านนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็น sublimation เป็น F530 531 นะครับตัวนี้ก็จะหน้ากว้างขึ้นจากตรงนั้น A4 ตัวนี้ก็จะเป็น A1 จริงๆหน้ากว้างของมันเท่านี้ก็คือเท่ากับ T3130 แหละ body เดียวกันนะครับเติมหมึกแบบนี้เหมือนกัน เหมือน 3130X นะครับแต่ว่าหมึกที่ใช้ก็จะเป็นหมึกของ sublimation โดยเฉพาะ ทีนี้ตัวนี้นะครับสองตัวนี้จะเป็น sublimation ใหญ่สุดของ sublimation ปัจจุบันนี้มันคือประมาณ 70 73 นิ้วก็คือเมตรประมาณ เมตรกว่าๆเกือบเมตร80นะครับแต่ว่าก็คือทำพวกผ้าหลา ผ้าม้วนนะครับอันนั้นคือใหญ่สุดนะครับแต่ไซส์ที่ขายดีที่สุดคือไซส์ประมาณสัก F6330 นะครับก็จะเป็นไซส์หน้ากว้าง 44 นิ้ว อันนี้คือเอาไปทำพวกเสื้อกีฬานะครับส่วนตัวนี้จะเป็นตัว DTG ก็คือ Direct to Garment มันจะมี DTG DTF DTF จะเป็นเครื่องใหญ่ๆเลยเครื่องโมนาลิซานะครับ อันนั้นคือ Direct to Fabric Fabric คือผ้าที่ยังไม่ได้ถูกตัดเย็บแต่ถ้าเป็น Garment หมายถึงว่าเป็นเสื้อแล้ว เป็นผ้าที่ตัดเย็บแล้วเขาเลยเรียกว่า Garment ตัวนี้จะเป็น Direct to Garment นะครับตัวนี้ข้อดีก็คือว่ามันจะปริ้นลงบนผ้าที่เป็นพวกผ้า cotton ผ้าใยธรรมชาติได้ดีกว่า นะครับแล้วก็มีสีขาวด้วยเพราะว่าเวลาเราทำสกรีนเนี่ยหรือว่าทำปริ้นลงไปเนี่ยถ้าเจอผ้าสีเนี่ยเราต้องปริ้นสีขาวก่อนนะครับปริ้นสีขาวสักรอบสองรอบก่อนแล้วค่อย ปริ้นสีทับลงไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนไอตัว DTG จะมีอยู่2รุ่นด้วยกันก็คือมีตัวนี้ F2130 นะครับกับอีกตัวนึงตัวใหญ่เลย F3030 นะครับตัวนั้นก็จะเป็นตัวที่ High Speed มากขึ้นต้นทุนการพิมพ์ก็จะสูง